ปัญหาวิกฤตฝุ่น pm สองจุดห้า ยังคงต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อกันจะไปถึงเดือนกุมภาพันธ์หรือว่ามีนาคมปีหน้าเลยค่ะ ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นได้นะคะ ว่าช่วงนี้สภาพอากาศเย็นเลยนะคะสำหรับในกรุงเทพมหานครค่ะ เพราะฉะนั้นสภาพอากาศเย็นแบบนี้ค่ะทำให้อากาศนั้นแช่นะคะ ไม่ระบายหรือว่าระบายได้ช้าเนี่ยก็ทำให้เกิดปริมาณฝุ่นเนี่ยสะสมนานมากขึ้นด้วยนะคะ กรุงเทพมหานครก็เลยรณรงค์แหละค่ะว่าช่วงนี้เป็นต้นไปนะคะ จนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะนำรถยนต์ของท่านเนี่ยมาเปลี่ยนไส้กรองหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเก่าค่ะ ก็จะช่วยการลดปริมาณฝุ่น pm สองจุดห้า ได้นะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็จะได้รับสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ที่เรียกว่าอาจารย์ชัชชาติเนี่ยบอกว่าเป็นสติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์ส่วยค่ะ แต่ว่าเป็นสติกเกอร์ที่ร่วมกันทำความดีนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่า รถของท่านเนี่ยหรือว่าตัวท่านเองเนี่ยก็ได้เข้าร่วมรณรงค์แก้ปัญหาเรื่องของฝุ่น pm สองจุดห้า ไปพร้อมๆกันละค่ะ
ครับฝุ่นไม่ได้มาจากธรรมชาตินะมาจากคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนสร้างฝุ่นขึ้นมานั้นรถยนต์รถดีเซลเก่า ก็ช่วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นรถคันนี้ลดฝุ่นสติ๊กเกอร์อันนี้ไม่ใช่สติ๊กเกอร์ส่วย แต่เป็นสติ๊กเกอร์ความดีนะฮะทำแล้วก็จะช่วยให้ลด ลดการปล่อยฝุ่น ครับ
แล้ววันนี้นะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ที่ปั๊มปตทสาขาวิภาวดีตรงข้ามกับมหอการค้า ทางผู้ว่าชัชชาติก็จะลงพื้นที่ไปพร้อมกับปลัดกระทรวงพลังงานนะคะ เพื่อที่จะร่วมการโปรโมทแคมเปญเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลดฝุ่น pm สองจุดห้า ค่ะ แล้วก็จะเดินเชิญชวนประชาชนนะคะ ที่อยู่ภายในปั๊มน้ำมันเนี่ยค่ะ ร่วมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย